สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้าง intro โดยใช้แอปพลิเคชัน kinemaster ครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะ ก็ให้เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลย กดไปที่รับโปรเจกต์ครับ ในหน้ารับโปรเจกต์เนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ต่างๆมากมายที่เขาได้ทำไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ intro ตัวอักษร โอเค ตัวนี้ ถือว่ามีวิดีโอให้เราเลือกเนี่ยมี intro เยอะแยะมาก ให้เราลงมาข้างล่างนะ แล้วก็ไปดูที่ intro กดติดตาม กดเข้าไปเลย โอเค ก็มีตัวอย่างให้เราดูนะ kinemaster โอ้โห สวยงามมาก โอเค กดดาวน์โหลดได้เลยครับ เราจะใช้ตัวนี้แหละ โอเค เขาบอกว่าอยู่ในโปรเจกต์ของฉัน เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วนะครับ วิดีโอตัวนี้เนี่ย จะไปอยู่ในโปรเจกต์ของฉัน กดกากบาท โอเค เข้ามาแล้วนะ ในโปรเจกต์ของฉัน ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 6 วินาทีนะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องดาวน์โหลดนะครับ ก็มีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกัน ให้เรากดดาวน์โหลดทั้งหมด นะครับ กำลังดาวน์โหลด Asset โอเค เสร็จสมบูรณ์ มาโฆษณานิดนึง กดกากบาทได้เลย พอมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย ก็คือโปรเจกต์จะเข้ามาในส่วนของ layer นะ ให้เราตรวจสอบนะครับว่ามีทั้งหมดเนี่ย น่าจะมาครบนะ โอเค ข้างล่างสุดเนี่ยก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เสียงเพลงนะ สิ่งที่เราจะต้องแก้เนี่ย จากโปรเจกต์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย ก็คือตัวหนังสือ โอเค ตัวหนังสือ มาแล้วนะครับ kinemaster กดที่ตัวหนังสือครับ ที่เป็น layer สีเหลืองนะ ต่อไปเราจะทำการแก้ตัวหนังสือ ให้เรามาดูที่ฝั่งขวามือนะ ที่เป็นรูปคีย์บอร์ดอยู่ด้านบนนะครับ กดได้เลย ตรงนี้ก็ให้เราเปลี่ยนเป็นช่องของเรานะครับ หรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนเป็น วิชาก็ได้เหมือนกันนะ ซันสร้างสื่อ ตกลง ตกลงมันจะไม่ค่อยเห็นนะ แต่ก็มโนเอานะครับว่าอยู่ด้านบนแน่นอน
Okay.
เมื่อเรากดแล้วนะครับ ให้กดถูกนะ เครื่องหมายถูก นั่นมาแล้ว intro แต่ว่าผมเห็นเนี่ยมันฟอนต์เนี่ยมันไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนฟอนต์โดยให้ไปที่ AA นะ ตัวนี้ AA ไปที่ร้านค้านะครับ เราดาวน์โหลดฟอนต์มาก่อน เลือกเป็นภาษาไทยฟอนต์ก็มีเยอะนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ คณิตก็สวยนะ พร้อมก็สวย คณิต กัน ดาวน์โหลด โอเค มันก็จะขึ้นคำว่าติดตั้งแล้วนะ กดออก มาถึง โอเค ก็คือคณิตนะครับ เลือกตรงนี้เนี่ยเป็นภาษาไทย โอเค กดเครื่องหมายถูก วิดีโอของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวหนังสือแบบอักษรนะครับ ลองเล่นดูอีกครั้งหนึ่ง โอเค ก็ถือว่าซันสร้างสื่อ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้เราเปลี่ยนแล้ว ต่อไปข้างล่างนี้เนี่ย เราจะทำการเปลี่ยนด้วยนะ กดไปที่ layer ที่ 3 นะครับ ที่เป็นตัวสีเหลืองนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่คีย์บอร์ด ซันสร้างสื่อ โอเค ตกลง เอาแบบรวดเร็วเลยนะ โอเค ตรงนี้ก็ซันสร้างสื่อเหมือนกันซันสร้างสื่อ อีกตัวสุดท้ายก็ตรงนี้เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเป็นในส่วนของตัวลิงก์นะครับที่จะไปวิดีโอของเราเป็นช่องนะครับลิงก์ช่อง โอเคครับ ก็จะได้มาแล้วนะครับ ในส่วนของ การแก้ ตัวหนังสือ นะ ลองเล่นดู ว้าว โอเคเลยอย่างนี้ นี่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการเปลี่ยน รูปภาพก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนรูปภาพนะ ก็ให้เรามาที่ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็แทนที่ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันเข้ากันอยู่แล้วนะครับ ซันสร้างสื่อมันก็เป็นลักษณะของ สื่อต่างๆนะครับ สื่อสร้างสรรค์ โอเค นะ โอเค Export ก็เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็คือการ Export Full HD บันทึกเป็น โอเคครับ ตรงนี้ก็ข้าม รอสักครู่หนึ่งนะ โอเค ตรงนี้เนี่ยก็คือวิดีโอ
มาเข้าสู่ session ต่อไปกันดีกว่าครับ อย่างที่เกริ่นไปนะครับเราเชิญคนรุ่นใหม่
โฆษณา
4 คนมาร่วม
ปิดได้เลย ทดสอบนะครับ นั่น โอเคเลยนะครับ ถือว่าดูแบบ มีระดับนิดนึงนะ คือเป็น ช่องที่มีผู้ติดตามหลักสิบนะครับ แต่เนื้อหาข้างในเนี่ยหลักหมื่นนะ อย่าลืมนะ กดติดตามให้ด้วย นะครับ
Okay.
<laughs> โอเคนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ยหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ